สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรพัฒน์ อ่านบุญมี ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวดี พรหมเดือ ชื่อเล่นแพตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัณฑารี ฉิมงาม ชื่อเล่นชื่อแฟรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pitchayakorn ชัยสอน ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลลิตวดี ข้อมูล ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญา ลือแรง ชื่อเล่นชื่อว่าอุ๋มอิ๋มค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารวมกลุ่มกันนะคะ เราเคยร่วมงานกันตอนปีหนึ่ง มีความรับผิดชอบ มีการพูดคุย รับฟัง และแสดงความคิดเห็น ไม่มีการเกี่ยงหน้าที่ เพื่อให้ทำงานให้เสร็จอย่างราบรื่นค่ะ
รูปแบบเนื้อหาในเบื้องต้น กลุ่มเรามีความสนใจในเนื้อหาบทที่ 4 แรงจูงใจในการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความหมายและความได้เปรียบ 2. ทฤษฎีแรงจูงใจ 3. การออกแบบงาน 4. การออกแบบงานเพื่อสร้างแรงจูงใจในการทำงานค่ะ
โปรเจกต์กลุ่มเราจะสำเร็จได้เพราะ สมาชิกในกลุ่มมีความรับผิดชอบ และช่วยกันทำงานตามหน้าที่ มีการวางแผนที่ดีและแบ่งงานอย่างเป็นระบบค่ะ
รูปแบบที่นำเสนอโปรเจกต์ เราจะนำเสนอเป็นรูปแบบบอร์ดเกมค่ะ
โปรเจกต์ของกลุ่มเราจะล้มเหลวเพราะอะไรนะคะ ดิฉันคิดว่าเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ค่อยดี การทำงานในวินาทีสุดท้าย และเวลาว่างของสมาชิกในกลุ่มที่ไม่ค่อยตรงกันค่ะ